ขายด่วนคฤหาสน์กินเล็ก ริมทะเลสาบ อยู่ถนนบางนาตราดกม 13 ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ โครงการกินเล็กนะคะ ตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีสมุทรปราการค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 65 ล้านบาท อย่าเพิ่งหยุดคลิปนะคะ เพราะว่าราคานี้จะได้พื้นที่ทั้งหมด 465 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยถึง 1,000 ตารางเมตร มาฟังรายละเอียดของตัวบ้านกันค่ะ โดยที่บ้านหลังใหญ่นะคะ จะมี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัวด้านใน 1 ห้องทานข้าว 1 ห้องฟังเพลง 1 ห้องพระ ส่วนของบ้านด้านซ้ายนะคะ ก็จะมี 1 ครัวนอก 2 ห้องแม่บ้านและ 1 ห้องน้ำค่ะ ส่วนบ้านด้านขวานะคะ ก็จะมี 1 ห้องสนุก 2 ห้องน้ำและ 1 ห้องเก็บของค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ 8-10 คันเลยค่ะ บ้านหันทางทิศตะวันออกนะคะ ถือว่าเสริมพลังงานด้านครอบครัวเป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนที่ต่อเติมนะคะ ก็จะเป็นเรือนรับรองห้องแม่บ้านและห้องสนุกเกอร์ค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เราแถมให้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางส่วนค่ะ ในเรื่องของจุดเด่นของโครงการนี้นะคะ คือการเดินทางที่สะดวกมาก ใกล้ถนนบางนาตราด ใกล้ถนนกิ่งแก้ว ใกล้ทางขึ้นลงทางด่วนบูรพาวิถี ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ และยังอยู่ใกล้เมกะบางนา เซ็นทรัลบางนา มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ วิทยาลัยอัสสัมชัญบริหารธุรกิจนะคะ หรือว่า ABAC และ